อ่ะเป้าขึ้นพยาทันหมอแค้น อันที่ นั่นค่ายหมอลำ
สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ หมู่บ้านทิศฐานของเรานะคะมื้อนี้ผู้ข้ารุ่งนภาจันทร์แสงนะคะสิได้ลำส่งดวงวิญญาณของคุณปู่เสนคุณย่าบุญแล้วก็อาจารย์ทองคูณศรีภูธรนะคะ สาธุ
ชีวิตคนคือไหวได้ หญิงหรือชายก็ตามสา พี่น้องเอ๋ย หากไม่ตกถึงวางดวงชะตาขาดสิ้นวิญญาณนั้นได้ลองลอย
เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลหน้าเวทีจะเข้ากันเด้อ
บางคนตายตั้งแต่น้อยเพราะว่าบุญบ่มีหลาย บางคนตายตอนชราเพราะว่าบุญยังหนุนคำ
เอาออกไปเลยครับ
เมื่อนี้ทำบุญสร้างหาคุณปู่เสนคุณย่าบุญอาจารย์ทองคูณศรีภูทองเพิ่นได้ลาโลกนี้วิญญาณเจ้าไปอยู่ใส ในมือนี้ทั้งลูกหลานรวมทั้งญาติพี่น้องได้ทำสร้างแผ่นแต่งทาง คุณปู่บุญคุณย่าคุณปู่เสนคุณย่าบุญอาจารย์ทองคูณศรีภูธรเอ้ย
นี่ค่ะ
เจ้าเคยเนาอยู่บ้านเคยได้ห่วมอยู่น้ำกัน ความสัมพันธ์ที่เคยมีผ่านมาแต่เก่ากี่ ตายเป็นผี วิญญาณอะไร บ้านหลังโตเคยพักพิงสิ่งอาศัย แต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มาจากไกล อยากมาอะไร น้ำตา
มาหักข้อมันขากันตายเด้อแม่เอ้ย
มาตาชีว่าสิ้นจากไปอยู่นอทางใด มองพบไกลทางใด ต่ำสูงบ่เห็น น้ำตาผัวลงแก้มความสุขลูกอยู่น้ำกันแต่เดี๋ยวนี้ขาดเป็นห่วง
ผู้ใดสิต่อบุญต่อกุศลกันนี่เด้อกระคูอยู่ทางหน้านี่เด้อพี่น้อง
พ่อแม่เอ้ยนอนบ่หลับกินบ่ได้ จากไปสนอยู่วัน จากอยู่ไกลหรืออยู่ไกล อยากมีอยากเห็นเมียแต่พอตาย คิดฮอดหลายแต่พอ คิดฮอดหลายแต่พอ แทบสิตายแทน บ่อายคนเสียใจ คันว่าลมหายใจซะแล้วจังสิสู้ คุณปู่เสนคุณยาบุญ อาจารย์ของคุณสิผู้คน ความคิดฮอดความเป็นห่วง ทะเลหลวงคิดฮอดเจ้าดินฟ้ากะบ่ไป ยามบ่ลมพัด ฟ้ากอนขนมฝน เจ้าสิไปลมหนาวอยู่วันใด น้องหาสู่ เหลือเจ้าเอาหัวบนสวมท้องพวงไม้ใหญ่ คุณปู่เสนคุณยาบุญ อาจารย์น้องคุณสีผู้ทอนเอ๋ย ยามเมื่อเจ็บป่วยไข้ไปสิส่วนทรงยา ซ่อนห่มของห่มว่าเสื้อผ้านี้จะพื้นบ่นอ หรือเจ้ายืนในฝน ใส่กายหนาวสบาย ลูกคืนวานได้กินข้าว ได้กินอย่างมีน้ำดื่มบ่นอ เหลือเจ้านางน้ำตาซึมหรือว่าไก่เหี่ยวแห้ง อาหารเขาแม่นบ่มี คุณปู่เสนคุณยาบุญ อาจารย์น้องคุณสีผู้ทอนเอ๋ย อย่าได้เหลือทางห่างกลางไพ อยู่ในป่า อย่าข้าบากมาแต่อย่าแวะเล่นอยู่บ่อนใด อย่าไปเศร้าละใจเกินขาดวันหน้าดง อันจะลงทางมาได้รอฟังเสียงเอิ้น เสียงเวินเวินดังลั่น เสียงเวินเวินดังลั่น น้องหน้าผาได้เอิ้นใส่ แม่นเจ้าอยู่ทางใดให้กลับคืนสู่บ้าน วิญญาณเจ้าอย่าอยู่นาน กลับคืนมาสู่บ้าน ลูกหลานแต่งบุญ ให้ฟ้าวมาไวไว มารับเอากุศลเจ้า พ่อแม่ ให้เจ้ามากินข้าวมีหลายอันลูกเจ้า เจ้าอย่าแนมอยู่กำ อย่าค้างอยู่บ่อนใด ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ เทพประทานทานไผ่ที่เนาอยู่สวนสวรรค์ ให้นำเอาดวงวิญญาณเต้า